หากใครกำลังมีปัญหาป่วยง่าย ภูมิคุ้มกันต่ำ เครียด หรือนอนไม่หลับ หรือว่าเป็นคนที่ดื่มหนักเดินทางบ่อย การ DRIPVITAMIN อาจช่วยคุณได้ เมื่อเปรียบเทียบยาฉีดกับการทานวิตามิน การฉีดวิตามินเข้าทางเส้นเลือดจะดีกว่า แล้วก็ได้ผลได้เร็วกว่าการทานวิตามินแบบรับประทาน เพราะว่าในเรื่องของการดูดซึมนั้น การทานวิตามินเข้าไปอาจจะดูดซึมได้ไม่เต็มที่ แต่ว่าการ DRIPVITAMIN เข้าทางเส้นเลือดโดยตรงนั้น ร่างกายจะสามารถนำวิตามินแร่ธาตุไปใช้ได้อย่างทันท่วงที
ค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันเรื่องการดูแลสุขภาพด้วยวิธี ไอ วี Vitamin Therapy นะคะ หลายๆคนอาจจะเคยรู้จักชื่อนี้มาแล้ว วันนี้เดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าแต่ละคนเนี้ยเหมาะกับการให้วิตามินในแบบไหนนะคะ ก่อนอื่นมาดูกันก่อนว่า ไอ วี วิตามินนี้คืออะไร ไอ วี Vitamin Therapy เนี่ยจะเป็นการให้วิตามินนะคะผ่านทางเส้นเลือดโดยที่จะมีข้อดีตรงที่จะทำให้ร่างกายหรือว่าเซลล์ในร่างกายเนี่ยสามารถที่จะนำวิตามินต่างๆไปใช้ประโยชน์ในร่างกายได้อย่างเต็มที่ ผลก็คือว่าจะทำให้ร่างกายเนี่ยฟื้นฟูได้อย่างเร็ว แล้วใครบ้างที่ควรจะได้รับ ไอ วี วิตามินอย่างไร และตัวไหนกันบ้างที่จะช่วยเสริมสร้างสุขภาพร่างกายของเรานะคะ โดยสิ่งที่เราจะต้องพิจารณาก่อนที่เราจะให้วิตามินนะคะมีอะไรบ้าง อันที่หนึ่งนะคะเราต้องดูว่ามีปัญหาสุขภาพในส่วนใดบ้าง อันนี้คุณหมอก็จะทำการตรวจสุขภาพร่างกายก่อน แล้วก็ดูว่าเรามีปัญหาในส่วนใดนะคะ กิจวัตรประจำวันไลฟ์สไตล์แต่ละคนไม่เหมือนกัน ก็จะทำให้เราเนี่ยมีปัญหาสุขภาพที่ต่างกันออกไปนะคะสำหรับผู้ที่มีปัญหาเรื่องของสุขภาพอย่างเช่นว่าไม่สบายบ่อยนะคะ เป็นหวัดบ่อย หรือว่ารู้สึกว่าตัวเองเนี่ยภูมิร่างกายไม่ค่อยแข็งแรง ของเราเนี่ยก็จะมีในส่วนของ Omega Power นะคะ ซึ่งในโปรแกรมนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของวิตามิน B วิตามิน C นะคะ หลักๆเราก็จะมีในส่วนของ เอ แอล เอ หรือหรือ Alpha Lipoic Acid นะคะ โดยตัว Alpha Lipoic Acid นี้นะคะ จะเป็นตัวที่จะเสริมการทำงานของวิตามินต่างๆนะคะ ทำให้เซลล์สามารถดูดซึมได้ดีขึ้น แล้วก็นำวิตามินต่างๆเนี่ยเข้าไปในร่างกายได้ดีขึ้น นอกจากนี้เนี่ยก็จะมีในส่วนของกลูตาไทโอน กลูตาไทโอนนะคะ หลักๆแล้วการเป็นสารโปรตีนที่ช่วยการทำงานของตับในการขับของเสียออกจากร่างกาย นอกจากนี้เนี่ยก็ยังช่วยเสริมสร้างภูมิคุ้มกันช่วยให้ร่างกายเนี่ยต่อต้านกับสิ่งแปลกปลอม อย่างเช่นแบคทีเรียไวรัสหรือว่าเซลล์มะเร็งได้ด้วย สำหรับผู้ที่รู้สึกว่าร่างกายอ่อนเพลียง่าย หรือว่าพักผ่อนไม่เพียงพอ อันนี้เนี่ยของเราก็จะมีในส่วนของโปรแกรม Tita Superior นะคะ ซึ่งจะช่วยในการเสริมสร้างระบบภูมิคุ้มกันของร่างกาย แล้วก็ช่วยให้ร่างกายเนี่ยขจัดสารพิษได้ดียิ่งขึ้น ในโปรแกรมของ Tita Superior เนี่ยจะประกอบไปด้วยวิตามิน ซี แล้วก็วิตามิน บี นะคะ ที่จะเสริมสร้างร่างกายให้แข็งแรงมากยิ่งขึ้น สำหรับผู้ที่อยู่ในวัยทำงานนะคะ ทำงานหนัก หรือว่าจะต้องใช้สมองอยู่เป็นประจำ หรือว่าในกลุ่มนักเรียนนักศึกษาที่จะต้องอ่านหนังสือท่องจำนะคะ เวลาที่จะไปสอบ เอ่อ หรือว่าคนสูงอายุที่รู้สึกมีปัญหาเรื่องของความจำนะคะ จำอะไรไม่ค่อยได้หลงๆลืมๆเนี่ยอันนี้ของเราก็จะมี Alpha Brain ซึ่ง Alpha Brain เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่มีสารทอรีนนะคะ เป็นส่วนประกอบหลัก ซึ่งจะช่วยป้องกันการอักเสบของระบบประสาท แล้วก็ช่วยทำให้ระบบประสาท ระบบความจำทำงานได้ดีขึ้น สำหรับผู้ที่เหนื่อยล้าจากการทำงานนะคะ หรือว่านักเรียนนักศึกษาหรือว่าผู้บริหารนะคะ สามารถที่จะเข้าโปรแกรมนี้ได้ ระบบประสาทระบบสมองนะคะ สามารถทำงานได้ดีขึ้น แล้วก็มีประสิทธิภาพ แล้วก็ช่วยเพิ่มความจำได้ค่ะสำหรับผู้ที่มีไลฟ์สไตล์ในการดื่มสังสรรค์นะคะ อยู่เป็นประจำหรือว่าเดินทางบ่อยนะคะ ทาง ULab มีโปรแกรม Beta Recover นะคะ ซึ่งจะช่วยในการฟื้นฟูการทำงานของเซลล์ตับนะคะ ส่วนประกอบก็จะมี Alpha Lipoic Acid แล้วก็วิตามิน B Complex นะคะ ซึ่งจะช่วยให้ตับตัดสารพิษได้ดีขึ้นนะคะ แล้วก็ลดลดการสะสมของของเสีย แล้วก็ช่วยขับโลหะหนักออกจากร่างกายค่ะสำหรับผู้ที่มีสภาวะทางอารมณ์นะคะ มีภาวะเครียดสะสม หรือว่ามีภาวะซึมเศร้าเนี่ย สามารถที่จะเข้ารับโปรแกรมวิตามินดีได้นะคะ โดยวิตามินดีเนี่ยนอกจากช่วยป้องกันภาวะกระดูกพรุนแล้วเนี่ย วิตามินดียังช่วยในการเสริมสร้างการทำงานของหลอดเลือดหัวใจนะคะ แล้วก็ป้องกันการเกิดโรคเบาหวาน ยับยั้งการเกิดเซลล์มะเร็งนะคะ นอกจากนี้เนี่ยวิตามินดียังช่วยทำให้เรานอนหลับได้ดีขึ้นนะคะสำหรับผู้ที่มีภาวะซึมเศร้าเนี่ยวิตามินดีสามารถที่จะต้านภาวะซึมเศร้าได้ค่ะสำหรับผู้ที่สนใจนะคะปรึกษารายละเอียดกับคุณหมอนะคะ หรือว่าต้องการตรวจสุขภาพร่างกายประเมินสภาวะร่างกายก่อนที่จะให้วิตามินสามารถเข้ามาปรึกษาได้ที่ ULab โดยในเดือนมิถุนายนนี้ให้บริการในการปรึกษาคุณหมอได้ฟรีในวันเสาร์และอาทิตย์นี้นะคะ ตลอดมิถุนายนค่ะ ขอข้อมูลได้นะคะ ตามที่ขึ้นอยู่ด้านล่างนี้ค่ะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ